สถานการณ์แวดล้อมจะเลวร้ายและรุนแรงแค่ไหน การเรียนรู้ที่เข้าถึงและมีคุณภาพสำหรับเด็กไทยทุกคน เป็นเป้าหมายสูงสุดของเราตามแนวคิด การเรียนรู้นำการศึกษา โรงเรียนอาจหยุดได้ แต่การเรียนรู้หยุดไม่ได้ นายณัฐพล ทีพสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้จัดอบรมการจัดการเรียนการสอนทางไกล ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 เพื่อชี้แจงแนวทางในการจัดการเรียนการสอนทางไกล และเตรียมความพร้อมสำหรับเปิดภาคเรียนในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ โรงเรียนบริษัทไทยกสิกรสงเคราะห์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 ภายใต้การดำเนินงานของผู้อำนวยการอรรถกฤษ แป้นเชื้อ ได้จัดการเรียนการสอนทางไกล ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยมีการเตรียมความพร้อมและมีแนวทางในการดำเนินงานดังนี้ 1. ครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้ารับการอบรมการจัดการเรียนการสอนทางไกล เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 2563 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. ฝ่ายบริหารวิชาการได้รับมอบหมายจากผู้บริหารสถานศึกษา ประชุม วางแผน เพื่อกำหนดแนวทางการจัดการเรียนการสอนทางไกล และสื่อสารทำความเข้าใจไปยังนักเรียน ผู้ปกครอง โดยกำหนดรูปแบบการเรียนแบบออนแอร์และออนไลน์ 3. ผู้บริหารสถานศึกษา จัดประชุม ชี้แจงแนวทางการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาดำเนินงานไปในทิศทางเดียวกัน 4. แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน และจัดตั้งศูนย์อำนวยการจัดการศึกษาทางไกล ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 5. ประชาสัมพันธ์ เพื่อกำหนดช่องทางในการติดต่อสื่อสารกับนักเรียนและผู้ปกครอง ผ่านทางเว็บไซต์โรงเรียน และแฟนเพจของโรงเรียน 6. สำรวจความพร้อมในการจัดการเรียนการสอน และบริหารจัดการโดยใช้ช่องทางไลน์กลุ่มประจำห้องเรียน สอบถามผ่าน Google Form และติดต่อผ่านทางโทรศัพท์ 7. ครูสื่อสารกับนักเรียน ผู้ปกครอง เพื่อแนะนำช่องทางในการเรียนให้แก่นักเรียน ได้ติดตามการจัดการเรียนการสอนทางไกล ผ่านดาวเทียม DLTV 8. โรงเรียนจัดหาสื่อ วัสดุ อุปกรณ์ และสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับนักเรียนและคณะครู 9. ครูจัดเตรียมเอกสารประกอบการเรียนรู้และใบงานเพื่อส่งมอบให้กับนักเรียน และเป็นผู้บันทึกติดตามการเข้าเรียนของนักเรียน 10. ครูออกเยี่ยมบ้าน ติดตามการเรียนการสอนทางไกลผ่าน DLTV และสอบถามปัญหาที่เกิดขึ้น เพื่อร่วมกันหาแนวทางในการแก้ไข สรุปภาพรวมในระยะเวลาระหว่างวันที่ 18 ถึง 25 พฤษภาคม 2563 มีนักเรียนทั้งหมด 1,124 คน เข้าเรียนโดยเฉลี่ย 816 คน คิดเป็นร้อยละ 72.60 โดยได้จัดกลุ่มความพร้อมออกเป็น 3 กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มนักเรียนที่มีความพร้อม 100% 634 คน กลุ่มนักเรียนที่มีความพร้อม 50% 413 คน กลุ่มนักเรียนที่ไม่มีความพร้อม 73 คน ผลการดำเนินงานการจัดการเรียนการสอนทางไกล ผ่าน DLTV พบว่า 1. นักเรียนและผู้ปกครองหลายคนเข้าดูได้ แต่สัญญาณอินเทอร์เน็ตช้า ทำให้การรับชมวิดีโอไม่ต่อเนื่อง ส่งผลให้นักเรียนบางคนเริ่มไม่สนใจ และบางคนไม่เข้าใจเนื้อหา 2. ความสนใจของนักเรียนมีระยะสั้น จึงทำให้นักเรียนหลายคนไม่ค่อยสนใจ และส่งผลให้หลายคนทำใบงานไม่เสร็จ เนื่องจากการรับชมวิดีโอเป็นการสื่อสารแบบทางเดียว ความสนุกสนาน และการกระตุ้นให้นักเรียนสนใจ จึงไม่เท่ากับการเรียนแบบปกติ 3. นักเรียนบางคน ผู้ปกครองไม่สามารถอยู่ดูแลได้ในขณะเรียน เนื่องจากต้องทำงานหรือติดธุระ นักเรียนจึงไม่ได้เรียนตามเวลาออกอากาศ 4. นักเรียนดูวิดีโอแล้วไม่เข้าใจ เช่น วิชาวิทยาศาสตร์ นักเรียนไม่สามารถทำใบงานได้ เนื่องจากเป็นวิชาที่ต้องมีการทดลองจริง จึงจะเข้าใจ รวมถึงในบางกิจกรรมของแต่ละวิชา มีกิจกรรมกลุ่ม จึงทำให้นักเรียนสับสนว่าควรปฏิบัติอย่างไร แนวทางในการแก้ปัญหา 1. ครูส่งลิงก์เว็บไซต์ใน YouTube ให้นักเรียนล่วงหน้าก่อนเรียน 1 วัน ลงในกลุ่มไลน์ห้อง เพื่อให้นักเรียนเตรียมตัวก่อนเรียน และเพิ่มช่องทางในการรับชม 2. ครูลงพื้นที่เยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อให้คำปรึกษากับผู้ปกครองและนักเรียน รวมถึงแนะนำช่องทางการเรียนที่หลากหลายขึ้น 3. แนะนำให้ผู้ปกครองพานักเรียนเรียนย้อนหลัง หรือให้เลือกบางกิจกรรมมาปรับใช้ให้เข้ากับเวลาของผู้ปกครอง 4. หากนักเรียนเริ่มไม่สนใจ ครูแนะนำให้นักเรียนได้พักและเปลี่ยนแปลงอิริยาบถบ้าง เพื่อให้นักเรียนผ่อนคลาย ส่วนเนื้อหาที่ไม่เข้าใจ จะมีครูประจำวิชาคอยอธิบายเพิ่มในไลน์กลุ่ม และที่สำคัญ ครูจะต้องให้กำลังใจกับนักเรียน ผู้ปกครอง เพื่อเป็นการกระตุ้นและเสริมแรงทางบวกในการเรียนรู้ให้กับนักเรียน แม้สถานการณ์ในสังคมจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน โรงเรียนบริษัทไทยกสิกรสงเคราะห์ นำโดยผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา จะขอร่วมมือ ร่วมใจ มุ่งมั่นพัฒนาให้ลูกๆของเรา ได้เรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ ตามแนวคิด การเรียนรู้นำการศึกษา